กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ วันนี้ผมก็อยากจะเอาเกม Demo นี้มานั่งเล่นกันสักหน่อยนะครับ กับเกม Tempest Rising เกม RTS 3D ของจากทางค่ายของเกม TD Gameworks นะครับ ร่วมกับทีมอดีตทีมผู้สร้าง Red Alert 2อย่าง Westwood มาทำเกมนี้กันนะครับ ก็มันเป็นเกมในเรื่องของมันประมาณแบบว่ามันเป็นเกมหลังโลกล่มสลายมั้งดูจากสภาพแวดล้อมแล้ว กับการปะทะกันกับความขัดแย้งกันทั้งสองฝ่ายระหว่าง GDF Global Defense Force แล้วก็ Tempest Destiny นะครับ ก็ในตัว Demo เนี่ยมันยังแบบว่ามันยังให้เราเล่นได้แค่แคมเปญอะนะผมก็จะมานั่งเล่นกันสักหน่อย ผมก็อยากจะลองมานั่งเล่นดูกันสักหน่อย ก็เกมนี้กลิ่นอายนี้ก็จะได้บรรยากาศ Red Alert กับCommand and Conquer กันสักหน่อยนะครับ มาผมขอลองเล่นที่ฝ่าย Global Defense Force กันก่อนแล้วกัน ในเรื่องนี้ผมยังไม่เจาะลึกอะไรมันมากแล้วกัน รู้เพียงแค่ว่าไอ้สองฝ่ายนี้มาตีกันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็พอ เหมือนอารมณ์ประมาณ GDI ตีกับฝ่ายโน้ตอะไรพวกนั้นอ่ะ มาขอลองดูสักหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ผมขออัด gameplay เน้นๆไปก่อน เดี๋ยวพวกเนื้อเรื่องนี้ค่อยรอเกม เต็มออกมาอีกที
Commander, good of you to join us. Gotta say, your file was a pretty impressive read.
มาดี
I'm Colonel Fisher. You'll be reporting directly to me.
Colonel Fisher ตัวละครใน
We could certainly use someone with your track record.
cutscene นี้ก็แบบว่าเป็นโมเดล 3D นะครับ
Intelligence has a situation brewing in Iceland. We have routine Tempest harvesting all over the grid, but some of the lights are going out, starting from the east coast.
มาผมจะพยายามเก็บราย
If you ask me, I reckon it looks deliberate.
ละเอียดให้ครบกันแล้ว กันนะ
I want you to do a sweep of the area and flush out any Dynasty forces you might find.
ตอนนี้ขอลองนั่ง ฟังบรรยากาศ ไปพลางๆก่อน
Remind them that the GDF isn't to be trifled with. I'll link your control interface to the battle network.
GDF มา Global Defense Force
If you've got any questions, now's the time to voice them.
ได้เวลาลุยกันแล้ว What kind of force of we expect อ๋อมีคำถามด้วย What the test level
Technically, the threat level is negligible. To be honest, I don't like it. If it is the Dynasty, they're up to something.
มี คำถามมีการตั้งคำถามกันได้ด้วย
There's a lot of Tempest all over Iceland, and you know they're obsessed with the stuff. Why go all that way just to harass our harvesters? They've got their own irradiated zones to squabble over.
อืม
Let's hope a small contingent just got a bit too big for their own boots. Watch your back out there, that's all I'm saying.
โอเค งั้นก็โอเค ไม่มีคำถามแล้ว ลุยกันเลย
Glad to hear it. Stand by while I patch you through, and good luck.
ก็เริ่มมาขอ
I put
skip ก่อนเลย ลุยภารกิจกันเลย อะไรเนี่ย document โอเค มีข้อมูลแล้วก็คลังแสงด้วย แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะนี่ไปหน่อยฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอปรับอะไรให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันจอมันจะเล็กไปหน่อยฮะ เดี๋ยวผมปรับก่อน จอมันไอ้นี่ไปหน่อย Full Window มาขอเริ่มเหมือนเดิม
Commander, good of you to join us. Gotta say.
มาขอ skip ไปเลย ไม่ดูเอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันจะมีลอกๆไปหน่อยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราก็กด deploy ไป มาทำการ deploy ไป อะไรเนี่ยมีแผนที่แสดงภารกิจด้วยเหรอ เริ่มภารกิจตรงนี้
Tempest harvesting operations have been disrupted in this area. Dynasty interference is suspected. Retake and hold the
แต่แป๊บนึงนะ รู้สึกว่ามันจะอันนี้ไปหน่อยเดี๋ยวผมขอปรับอะไรให้เรียบร้อยก่อน รู้สึกว่าจอมันจะเล็กไปหน่อย ปรับให้มันในนี้ได้ไหม สเกล รีเสิร์ช มาผมปรับจอประมาณนี้พอได้อยู่หรอมั้ง ต้องเล่นเป็นวิดีโอหมดไงไม่ งั้นไม่นี่
Commander, good of you to join us. Gotta
มันถึงจะพอแสดงผลลัพธ์ได้เต็มจอหน่อย รู้สึกแบบว่าพอมันแสดงเป็น full window แล้วบางทีจอแม่งแบบว่า จอมันไม่ถึงแล้วแม่งไอ้พวกนี้มันออกนอกจอ ฮะอันนี้ปรับไปแล้วมา screen resolution อันนี้ปรับ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้น่าจะพอเหมาะอยู่ มาเรามาลุยกันเลย โจไปมันมีจอภารกิจเหมือนไทบีเรียมของเกมไทบีเรียมด้วยเหรอเนี่ยน่าสนใจอยู่ มีหน้าจอแบบเหมือนประมาณเหมือนแบบว่าให้เลือกไซส์ภารกิจ ให้เลือกแบบว่ารูดภารกิจได้ด้วย น่าจะประมาณนั้นมั้ง
Tempest harvesting operations have been disrupted in this area.
ด้วยซับเตเดียมา deploy กันเลยไม่ต้องฟังอะไรมากลุยเลยแล้วกัน
Dynasty
อันนี้มี cutscene ในนี่ด้วย ภาพสวยอยู่เนี่ยโอ้ อันนี้ผมก็เล่นแบบว่าเบิร์ดดันเลยแบบว่าไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ก็จะแบบว่าเล่นพลาดกันได้ก็ไม่ว่ากันเนาะ ขอดูก่อนว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเนี่ย อันนี้น่าจะ Global Defense Force เพราะว่าชุดมันดูอลังการ ในขณะที่ Tempest นี่มันเหมือนกองโจรกันมากกว่า
Harvesting operation sighted.
ฮาวิเต ไอ้พวกนี้กำลังเก็บแร่กันอยู่
We're up, let's go.
มากำลังลุยภารกิจกันแล้วไอ้พวก Tempest Destiny กำลังทำการขุดแร่กันอยู่ มา loading กำลังโดน loading ชาร์จอย่างอยู่
Bio Command uplink initializing. Please stand by.
Stand by. Establishing battlefield control. Standing by.
Reinforcements have arrived.
Reinforcement have arrived. แม่งบรรยากาศแม่งเหมือน CNC มากเลยตอนนี้ มา Field Scout หน่วยลาดตระเวน
Infantry! Line them up! Acknowledged.
กดที่ขวาเคลื่อนที่ โอเคเจอศัตรู สามารถเลื่อนเป้า สามารถเลื่อนมาสกบเพื่อซูมได้
Fire! Sir, yes, sir!
Sir, yes sir. มีอะไรบ้างเนี่ย Stop guard Patrol Hold position
Engaging enemy!
Move attack มากด A Engage enemy อ๋อแต่รู้สึกว่าแหลกๆอยู่อะเนี่ย
Moving out! Targeting!
โอเคมีทำ mission
Paratroopers incoming! Good luck out there!
กำลังมีทำการ drop พลล่มลงไปอยู่
Targeting!
ลงไปมันเหมือนจะมีsupply limit ด้วยนะเนี่ย แต่อย่างน้อย 200 ก็ยังพอโอเคอยู่เพราะว่ามันปั๊มสแปมได้เยอะเนี่ยแหละอารมณ์มันเหมือนประมาณStarCraft สินะ มีนี่ให้ เอ้ย โอ้โหถังน้ำมัน มึงทำตัวเป็นยูริไม่ได้เฮียนี่ มีอะไรบ้างเนี่ย Drone operation โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีถังน้ำมันสิครับหน่วยเฮียอะไร มีตัวไอเต็งไอเต็งไหมเนี่ยไอเต็ง light fighter with detect range แล้วก็เนี่ยอะไรเนี่ย anti vehicle มาไอ้น่าสนใจอยู่ โอ้ย โอเค ใครไม่ทำตัวยูริวางถังน้ำมันไว้เลี่ยนได้แบบนี้วะ ยิงแม่งก่อน เฮ้ย มีโดรนเลยเว้ย No problem. ไม่เหมือนเอา Red Alert มาผสมกับมันเหมือนเอา CNC มาผสมกับ Call of Duty เลยนะเนี่ย เกมแนวสงครามโลก อะไรเนี่ย มีป้อมปืนไฟอยู่ถอยกลับมา โอเค เห็นอยู่ ต้องอ้อมไป
We can scout with our drones. See if there's a better way in. Ready?
มา มี scout drone เดี๋ยวไอโดรนมันอยู่ไหนวะ
Operator.
โรด scout drone ไปตรงนี้ ได้ปะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันต้องใช้ขวานไฟ listening supply outpost
Awaiting order.
Combat ready. Uh-huh. Hunkering down.
Awaiting orders.
Style. We're on it.
โอ้ยโอเคเราเห็นถังน้ำมันมาแล้วไอ้เชี่ยนี่มึงห้าวแล้วสัตว์นี่
Unit lost.
Unit Lord ไม่มีโดนด้วย
I command.
อ้ายก็ไม่อะ เอ้ย
Going in.
โอเคผมรู้สึกว่าผมจะเล่นพลาดไปหน่อยฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะมันมีแต่ restart ฮะ
Reporting. I'll do what I can.
รู้สึกว่าผมไมโครพลาดไปหน่อย อันนี้มันต้องใช้โดรนไปตีไอ้เจ้านั่นไงแต่ว่าบังเอิญแบบผมเอาถ่านแม่งไปโดนย่างสดเลยฮะ
Battle Command uplink initializing. Please stand by.
มากด skip ไป
Battle control online.
Establishing battle
Reinforcements have arrived.
reinforcement ทำอะไร กำลังเสริมมาถึงแล้ว มามีทหาร5คน มีทหารตรงนั้น1คน Legendary Guard มา เลื่อนมาประมาณ140มา มีแสดงเลือดด้วย เป็นเกมน่าสนใจอยู่เนี่ย มาข้างหน้าเจอศัตรู Destiny Guard ฟาการ์ด ไอพวกการ์ดฉันจะยิงแม่งก่อนเลย Sir yes sir
Paratroopers incoming!
มาพอรอบกำลังโดนลงไป
Commander?
พอทไฟสามารถใช้โดรนในการนี้ได้
Combat ready. Surveying. Ready and operator. Taking them down.
มาสามารถปล่อยโดรนได้สินะ
Up we go. Got it. Spinning around.
มาเอ้ยลด
Roger that. What about backup?
โอเคโดน
Yes, Command.
ลวงไปหนึ่ง โอเค มาคืออ๋อความไอ้พวกนี้สามารถปล่อยโดรนได้
Acknowledged.
สามารถบังคับโดรนในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้
Operate. Got it.
โอเค
Setting up shop. Stop. We're on it.
มาไปโดนยิงมันไป
I command.
อ้ายคแมน ปื้ม ไป
Up we go. We're off.
เอ้ย
Acknowledged.
ถังน้ำมัน
No problem. Combat ready. Got it. Uh-huh.
ข้างหน้ามีเฟรมโทรต้องระวังไว้ก่อน
Up we go. Flame turret sighted! Get back!
ถอยสามารถทำป่ะ
Drone op reporting. We can scout with our drones. See if there's a better way in.
เราสามารถใช้สเกลโดรนในการสเกลได้
Surveying. Taking them down.
Primary.
This.
Going in. Taking him down. Ha! You got it. Ready and waiting.
บึ้ม
Roger that.
ไอพวกนี้ทำตัวเป็นยูริไปได้แม่งวางถังน้ำมันนี่ฮะ
Spinning her up.
ทำลาย Destiny SAM Site สี่จุด
Combat.
มาแต่เจ้าไปเราลองสกอไปทางอื่นดูหน่อยแล้วกัน ทางนี้น่าจะอ้อมไปได้แต่ผมดันเผลอเอาโดรนไปบึ้มไปตรงนั้นซะแล้วสิ
Got it.
ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ย
Roger that.
ไอเชนโดแม่งมันแม่งมีแล้ววะ
Give me a second. Taking aim. What about backup? All right. Acknowledged.
โอ้ย SAM site SAM site โอเค
We're off.
พังถังน้ำมันไปเรียบร้อยไอ้พวกเชี่ย
Reinforcements have arrived.
กำลังเสริมของเรามาถึงแล้วมา ไอ้เชี่ยแต่แม่งมันดีวะเนี่ย ภาพแม่งสวยเลย มันเหมือนอารมณ์ประมาณ StarCraft ผสมกับอันนี้ด้วยอะผสมกับไอ้ โอเคเราได้รถจิ๊บมา Sentinel
I've got 'em.
เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้างเนี่ย มา light scout อันนี้ทำอะไร ได้
Where do you need me?
มันใส่ทหารเข้าไปได้ปะเนี่ย Light infantry ไม่สามารถชนทหารได้ มันจะยัดเข้าไปไม่ได้สินะ
Yes, Command. Ready and...
นี่อะไรเนี่ย โอเค Riot Medic มีคน heal เลือดด้วย
Come in, Command.
บัม ตรงนี้มีถังน้ำมันเอ้ยเดี๋ยว
On it. Combat.
โอ้ยอะไรเนี่ย power plant มาพังมาได้ไหม
Give me a second.
ตอนนี้มี power plant แล้วก็ไซโล
Got him down.
มันคือ CNC มันเหมือน CNC ผสมกับ StarCraft เลยเนี่ย มีพวก มี supply แล้วก็มี unit แล้วแบบเป็น 3D
Roger.
ไปไป
Waiting on.
ค่อยๆดันเข้าไป ทหารมึงนำก่อน
Got it.
เพราะว่ามันมีหมอสามารถฮิวได้ ข้างในมีฐานเพียบ
Commander, we're under fire here. Need an assist.
เอากันความช่วยเหลือหน่อย แล้วพี่ท่านจะวิ่งเข้าไปบวกมันตรงหน้าทำไมวะมึงรอกูก่อนไม่เป็นไง
Roger that.
โอเคเราต้องไปช่วยหลอยหลังมันสินะ
Wait,
แม่งมึงรอมึงปล่อยให้กูรอเนี่ยแหละ
got him. Down.
ใครจะจอยพวกกูไหม มา grenade grenadier
Secondary objective accomplished.
Destroy this
Thanks for the help, Commander. Standing by for orders.
มาคิวเลือดไป
Me.
ได้พอ heal turret วางป้อมปืน heal ได้ไงเหรอเนี่ย
Commander,
Commander GDI for Until
GDF forces collect intel as a resource.
เราลงข้อมูลมาแล้ว
Intel is used to authorize limited countermeasures such as unit abilities and support powers.
Operator. No problem. Come in, come on. Up we go.
เราต้องไปข้างหน้านี้สินะ
The Sentinel Scout Car's alternate fire mode exchanges firepower for marking rounds, generating intel when marked targets are destroyed.
Sentinel Scout Car เดี๋ยวขอลิงก่อน ไม่รู้ความสามารถคืออะไรกูบวกแม่งก่อน มาลมยิงแม่งเลย ให้เราทำลาย courtyard ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ SAM site สามารถเปลี่ยนเป็นป้อม โอ้ยโดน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 ยิง พอได้ตามฮิวด้วย มาถล่ม SAM site แม่งเลย โดนกูยิงฟรีแม่งโดนกูโดนยิงฟรีเลยเนี่ยแต่แม่ง repair แต่มันซ่อมใหม่แต่มันสร้างใหม่ได้เรื่อยๆเนี่ยแหละ มี Fog of War Acting Personnel อันนี้เหมาะสำหรับใช้ยิงคนสินะ มึงวิ่งไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย อันนี้หน่อย
Coming
เหมือนท่านน่าจะเห็นศัตรูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว่าแต่ตรงนี้มันเหมือนมันเป็นแร่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ โดนโอเปอเรเตอร์
Style, control, ready and waiting. Combat. Yes, Commander. Up we go. No problem.
มาปล่อยโดรนไป
Hunkering. Aye, Command.
ไอ้เขมรมา ป้อมมันบึ้มไปเรียบร้อยมาถอยกันมาถอยกันมา ตรงนี้ sector clear มาตามตามไปตามไป
Affirmative.
โอเคข้างล่างเห็นศัตรู โอ้ยมี Black ไอ้เชี่ยมีฐาน Black Ham ด้วย เชี่ยมีคนปืนคนพ่นไฟ
Commander?
ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันจะสามารถใช้ mod ได้หรือเปล่านะ แบบว่าถ้ามันลง mod ได้นี่คือแบบว่ามึงเราอาจจะได้เห็นแบบว่า CNC มาแจมในจักรวาลนี้ก็เป็นได้ ถ้ามันได้จริงนี่ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยสำหรับเกมนี้
Up we go.
โอ้ย
Commander, you see those barrels by that power plant?
โอเคเห็นบาเรลไอ้พวกที่นี่ทำตัวเป็นยูริอีกแล้ว ไอ้ห่าวางถังน้ำมันไว้ใกล้ใกล้ตรงนี้เสร็จกูดิ พังแม่งก่อนเลยมาเนี่ย มาในเมื่อทหารเราแบบว่าบอกว่า
No problem.
มีถังน้ำมันโอเคกูยิงแม่งเลย ไอ้เชี่ยทำตัวเป็นยูริเลยไอ้พวกเชี่ยนี่ แม่งขยันวางถังน้ำมันไว้ไงพวกเชี่ยนี่ อะไรเนี่ย refinery มาพังแม่งก่อนเลย Refinery ตรงนี้พังไปเรียบร้อยมา
On alert.
Reinforcements have arrived.
กำลังเสริมของเรามาถึงแล้วอะไรเนี่ย
Someone ordered backup. Construction vehicles standing by, Commander.
MCV ของเรามาถึง แล้วมา
Let's build up that base. Ready to set up base.
ได้เวลาทำการสร้างฐานกันแล้วสินะ
Deployed.
New construction option
Primary objective accomplished.
มา
Constructing.
ไอเชี่ยบรรยากาศแต่นี่แหละบรรยากาศสีแมง construction complete defender แล้วก็มา ต้อง
Construction complete.
construction complete วางๆสินะ
New construction options.
New construction option มาวาง refinery ไว้ตรงนี้เลยไอ้สัตว์มันหมุนไงวะ เดี๋ยวนะมันหมุนยังไงวะ
Constructing.
เดี๋ยวนะมันหมุนยังไงวะ construction complete มาแสดงว่าเราต้องรอกำลังรอขุดแร่เดี๋ยวเรารอทหารเสริมก่อนแล้วกัน
Ready. You need coming. Away. Standing by. On alert. On it.
Construction complete.
Ready and waiting.
New construction options.
New construction option เดี๋ยวจะว่าไปมันหมุนยังไงวะจะดูก่อน จะว่าไปไอ้หมุนสิ่งก่อสร้างมันหมุนยังไงวะ
Constructing.
เดี๋ยวนะจะว่าไปผมขอลิงก่อนว่ามันหมุนยังไงวะ construction มาก่อตั้งแคมป์ทหารกันเลย ไอ้เหี้ยเกมนี้คนมันเลย
Construction complete.
Construction complete มาวางโดรนลงไป
New construction options.
New construction option มาไซโลมา
Constructing.
ทำการปั่นทหารกันก่อน มา field scout แล้วก็ drone operator มาเยอะๆเลย
Training.
ว่าแต่มันกด shift
Construction complete.
โอเคมันกด shift เหมือนมันใช้มันมีฟังก์ชันเหมือนไอ้แรเลอร์อยู่นะเนี่ย มา satellite link มา
Constructing.
Construction constructing มา armory
Unit ready.
Unit ready
Ready,
ว่าแต่ว่าไอ้ฐานรถมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวยังไม่มี
Unit ready.
ต้องการ satellite request
Construction complete.
Construction complete มา
New construction options. Commander, you can now train grenadiers from the barracks. The satellite uplink will also collect intel passively. Training.
มาสแปมแม่งรัวๆเลยสัตว์
Unit ready.
ไม่รู้ทำไมแต่ผมแม่งกดสแปมแม่งรัวๆก่อนอะ Refinery เรา
Unit ready.
คุณแรกตรงไหนได้มั้งวะดูก่อน
Constructing.
Constructing
Ready to move out. Holding ground.
Unit ready.
เอ้ยศัตรูมันมาละ
Coming, come on. Stay
มาโอเคเรามีฐานแล้วเราห้าวได้ลุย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 
Unit ready.
มาลุยลุยลุย
Give me a second.
ใครมันวางใครสั่งใครสอนให้มึงวางฐานออกมาแบบนั้นไอ้หำมาดิ
Unit ready.
ไอ้สัตว์วางทำตัวเป็นยูริไปได้
Unit lost.
มาดิ มา power plant มา
Constructing.
SAM site โดนพักมือไปเรียบร้อย
Airstrike ready.
air strike เรียบร้อย
Let's pick a location, Commander.
เดี๋ยวมึงใจเย็นมึงใจเย็น
Unit ready.
มา air strike เฮดได้เสร็จแล้ว
Unit lost.
แต่ว่าแต่มันใช้ไงวะ หรือว่าต้องวาง power plant ไปก่อนปะ
Unit ready.
All right.
อ๋อไม่ใช่ตังค์ไม่พอ โอเคเดี๋ยวมึงยกเลิกก่อน
On hold. On hold. Cancel. On hold. Cancelled.
Come in, come on.
เออถอยก่อนแม่งเยอะเดี๋ยวเรา air strike แม่งทีเดียวเลยดีกว่า โอเคพวกมึงรีบทำงานเร็วๆเร็วๆเลยเงินกูต้องการกูต้องนี้มากๆเร็วๆ กูจะ air strike แม่งละ กูกำลังทำการ air strike อัดหน้าแม่งอยู่เร็วๆ
Combat. Give me. Riot medic reporting.
มา
Don't even try it. You gotta get past me.
Riot Medic มัน มาวางป้อมมันนี้ได้ สินะ
Patch yourselves up.
มาวางป้อมคิวไป
Stat. Location received. On my way.
ว่าแต่เงินกูพร้อมค่อยเงินค่อยกูพร้อมยังเนี่ยเร็วๆ ว่าแต่แร่สีแดงๆนี่มันอะไรกันวะ มันเหมือนกับเป็นอะไรบางอย่างเหมือนมันคล้ายๆกับไอ้หลุมนั่นเลย มันเหมือนคล้ายๆกับไทบีเรียมเลยนะเนี่ย มา เงินกูได้ยังเร็วๆ
Sir? Give me the... Yes, sir. Heading out. Moving vehicle.
มาเก็บแร่ให้เร็วเลยมึงเร็วๆ กูต้องการเงินอย่างเร่งด่วน มาได้เวลาทำการ air strike ไป เข้าบ้านแม่งไปสักทีหนึ่งแล้วกัน air strike กูได้ยังวะเร็วๆ
Training.
มา Grenadier
Operator.
Secondary objective accomplished.
I'll do what I can. Uh-huh. Setting up shop.
Unit lost.
Style, control, damage. Commander? All right. Give me a second.
Unit ready.
มาเอา scout มารัวๆเลย
Hold it. Got him down. On alert.
Unit ready.
Come in, Command.
โอ้ยเชี่ยรถถังรถถัง
Unit ready. Unit lost.
มาเอาโดรนมาแล้ว
Command.
โอเคว่าเอารถถังไปไล่ยิงว่าเอาโดรนไปไล่ยิงรถถังไอ้ห่า
Ready and waiting. Give me a second.
Unit ready.
Surveying. Watch this.
มาปล่อยโดรนไป พอแต่ถ้าโดรนนี่ไมโครดีนี่คือมันยิงแรงอยู่เนี่ย
Commander? All right. Taking them down.
มาคอนยาของฝ่ายตรงข้ามมันอยู่นี่แล้ว
Style, control.
มากู spam light infantry มารัวๆเลยไอ้ห่ามนี่มานี่
Unit ready.
Unit ready เรียบร้อย Primary objective complete.
Primary objective accomplished.
Hell yeah!
Hell yeah.
That's the last of them!
Unit ready.
ทหารเราดีใจมาก Mission accomplished มา น่าจะมีแค่ด่านแรกเนาะ ถ้ากด continue นี่น่าจะรอแบบว่าเกมเต็มเลย
Battle Command uplink initializing. Please stand by.
The Dynasty have amassed an enormous army right under our noses. And as of 10 minutes ago, while the GDF Council was debating whether to even respond, the Dynasty have launched attacks across our western border.
มา
They've been planning this for God knows how long.
เหมือนแบบเป็น full game สินะ กำลังอยู่ในการ production อยู่
PSICOM, Code Red. Issue an immediate retreat order to all GDF units in 10 miles. Get our troops out of there. Weapons free. These things fire, fire back. Get our drone fleet in the air and get me a satellite pointed at this. I want to know what the hell we're dealing with.
โอเคนี่น่าจะเป็นเกมเทปนี่น่าจะเป็นเกมเต็มของมันสินะ มีพวกยันก่อนแล้วก็โอ้โห หลายอย่างเพียบเลย
I have reinforcements on their way to you. Pull that base apart.
เฮียเพลงแล้วก็เพลงแม่งโคตรมันด้วยนะ
We've discovered a strange property. On a large scale, the effect could be catastrophic. Get me one of these missiles, Commander.
Tempest Rising รอเกมเต็ม ขอบคุณสำหรับ demo ถ้ามันมี mod ด้วยนี่จะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตอนนี้รอ preview มันอยู่ใน Steam แล้ว ก็ใครอยากเล่นนี่ก็สามารถไปโหลด demo มาได้ ส่วนแคมเปญ Dynasty เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าแค่แม่งขนาดแค่แบบว่าแค่ demo แรกนี่รู้สึกได้เลยว่าแม่งเกมแม่งน่าจะมันแน่นอน โอเค แต่ตอนนี้ผมขอจัดการนะปิด เดี๋ยวผมจัดการนะปิดเทปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาต่อกันใหม่ใน part เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ในไลฟ์ในวิดีโอหน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ผมขอทำการปิดกล้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน bye เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในแคมเปญ demo อีกรอบหน้าแล้วกัน